นักกาแล็กซี่แห่งหนึ่งอันไกลโพ้น เหมือนจอจะไม่เต็มอะ โดโดอะไรไม่รู้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในป่าลึก กับนายทหาร พลทหารดีกว่าไม่ใช่ดิ พลทหารตอกต่อยคนหนึ่ง ป่าลึกที่เงียบสงัด แต่มีเสียงนก ภัยอันตรายรอบข้าง กำลัง ย่างกายเข้ามา นั่นเห็นอะไรอ่ะ และเขาได้เดินไป พบกับเศษชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิต เมื่อเขามองหันกลับไปถึงกับตกใจ เมื่อเห็นเพื่อนพลทหารของเขาได้แขวน ได้ถูกแขวนไว้ ด้านบน เขารู้สึกหวาดกลัว สัมผัสได้ถึงภัยอันตรายที่จะอาจจะ คลี่คลายเข้ามาหาเขา สภาพศพนี่ยังใหม่ๆอยู่เลย มันต้องอยู่ใกล้ตัวเรามากๆ เขารู้สึกไม่ปลอดภัย ทันใดนั้นก็มีสิ่งอะไรบางอย่างเคลื่อนตัวหาเขา Death Trooper The Outpost นักกาแล็กซี่อันไกลโพ้นอีกครั้งหนึ่ง เหมือนยานได้รับความเสียหายนะครับตอนนี้ ต้องหาที่ลงจอดนะเนี่ย โอ้โหโดนยิง เครื่องไหม้มาเลย เครื่องช็อต เครื่องช็อต สงสัยจะตกไปที่ดาวโลกครับตอนนี้ โอเค เรายังมีชีวิตอยู่นะครับตอนนี้ แต่หุ่นของเราเนี่ยท่าทางจะไม่รอดครับ ไปช็อตไว้รอ โอเค มา ยานเราค่อนข้างจะเสียหายนะครับ ส่วนหุ่นที่มากับเราเนี่ย น่าจะไม่ไหวครับ เขาอาจจะไม่ไหว ไปเหยียบขาเขาอีก โอเค เขาสามารถสื่อสารเราได้อยู่ แต่ว่าจะไม่สามารถเดิน เดินทางไปกับเราได้ครับตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะเฝ้ามองเราอยู่ห่างๆนะครับ โอเค ทางนั้นเราก็ โอ้โห ยานเรา อยู่กันสองคนเหรอในยานเนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากัน โอ้ เฮ้ย นี่ตอนเด็กๆนี่ผม ผมก็ชอบเลยไอ้หุ่นตัวเนี้ย มันเป็นหุ่นที่เดินสองขานะ แล้วก็ยิงเลเซอร์จิ้ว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 เนี่ย <laughs> เอ้ย เอ้า กดถีบได้ด้วยครับ เอ้ย ถีบเป็น จี ที เอ เลย นี่ มีคนอยู่ไหม ด้านเนี้ย ไม่มีครับ ครับ เจอเหมือนภูเขา ไม่ใช่ดิ ทางลอดถ้ำอะ เออ มันกด control เพื่อนั่งได้นะครับ ตรงนั้นมีศพ โอ้โห ไม่ตรงนั้นแหละ เยอะเลยครับเนี่ย โดนแขวน ตัวนี้มีรอยเลือดนะ โอ้โห โดนแขวนกันเต็มเลยครับ ตัดเข้าคัตซีน มีย่องเลย <laughs> โดนมัดไขว้หลังแล้วก็แขวนคอนะครับ จำเป็นต้องย่องขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย ข้างบนมีไอตัวนี้ด้วย ไอตัวเล็กๆ <laughs> แต่ผมไม่รู้จักชื่อนะ ตาแดงฝั่งเลย เฮ้ย ไม่นะ โอ้โห ยิงตัวตายเลยครับ เออ ตอนนี้ฝน <laughs> ฝนก็เริ่มตกแล้วเลย เอา มาแล้วมีซอมบี้เลยครับตอนนี้ ตายแล้วเป็นซอมบี้เลยเหรอ อือหือ ขึ้นมาเต็มเลยครับตอนนี้ หึ ย่องมาอีกแล้วเหรอ เอาตก โอ้ย บาดเจ็บ อ๋อ เราตกมาจากข้างบนครับ โอเค เฮ้ย นี่ไง ดี เอช สิบเจ็ด แหมมีกระสุนพร้อม โอ้ย ผีมาแล้วผีมา โอ้เดินอย่างนี้ก็สบายดิ กดปืนไงวะ เดี๋ยว ยิง เดี๋ยว กดปืน <laughs> เดี๋ยวพี่ใจเย็น เฮ้ย ผมกดปืนไม่เป็น เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ กด คิว อันนี้เก็บ หมอนี่ยิง โอเคครับ กด คิว อ๋อ โอเคครับ เข้าใจละ ลงไปซะ กระสุนหมดเว้ย ปัง โอเค จะไปไหนวะเนี่ย ปัง headshot headshot ปัง headshot headshot โอ้ย ตรงนี้ ปัง เอ้ย ปัง ปัง เอาเชี่ย โอ้โชว์ โอ้ กระสุนหมด โดนตบเลย กระสุนให้มันน้อยจังวะ มีให้เก็บไหมในกระสุนเนี่ย โอ้ไม่มีอีก อ๋อ นี่ไง นี่ไง มีอยู่ โอเคครับ กระสุน กระสุนค่อนข้างจะมีจำกัดอยู่นะ โอ้โห นี่มาเฝ้าบนนี้เลยเหรอพี่ พี่ชาย เอ้ย เอ้ย นี่เต็มหน้าผาก เสียงมันแบบโคตรใกล้อ่ะ มา ปัง ขอนัดเดียว ปัง อืม อุ้ย มาแล้ว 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 เฮ้ย สองนัด ไม่ตายอีก โอ้โห เก็บยังสโลว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนกระสุนกัน บางตัวมันก็ไม่ตายภายในนัดเดียวนะ นี่ เดินเซมาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปัง หัวทิ่ม อันนี้ห้องอะไรวะเนี่ย หุ่นยนต์อีกแล้ว ไอตัวเดิมเลยอะ ชำรุด เดี๋ยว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  ปัง ฮิว เดี๋ยวผมขอสำรวจกันนะ แถวนี้มันเผื่อมีอะไรให้เก็บอีก กระสุนเราโคตรขาดแคลนเลยตอนนี้ Go to เอ ที เอส ที เอ ที เอส ที อ๋อ มันมีรหัสผ่านนะครับ ให้เราไป หารอยเลือด รอยเลือดที่อยู่ตรงไอ้หุ่น เอ ที เอส ที ไอ้ตัวที่มัน ไอ้หุ่นที่มันล้มตัวเกี้ย อ๋อ นี่เหรอ อ๋อครับ สามห้าเจ็ดแปด โอเค stay right สามห้าเจ็ดแปดเนาะ สามห้าเจ็ดแปด โอเค โอ้ระบบมือ สัมผัส โอ้โห ศพเกลื่อน <laughs> เข้าไปดีไหมเนี่ย มีรอยนิ้วมือเลย เริ่มคิดหนักแล้วเว้ย ยืนนิ่งไง มาทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน ในฐานทัพอะไรก็ไม่รู้ แต่บรรยากาศมัน ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่อะ น่าจะเหลือแต่ซอมบี้แล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่ข้างก็เข้าหรือเปล่าวะ ไม่มีครับ เฮ้ย มันเดินไปนู่นแล้ว ไอ้ตรงนี้หาย หลังหลังพี่ หลัง หลัง เอ้ย ปืนตก ไม่ถีบสวนไปเลยวะนะ โอเคครับ เราวิ่งเข้ามาด้านใน โดยที่ปืนเราไม่มี โอ้ย ห้องนี้เหรอ แง้มเข้าไป เออ อะไรวะ เอา เวรกรรม วิ่งชนแก๊สพิษ โดนความร้อนมั้ง อ้าว มันไม่ได้ให้ไปทางนี้เหรอ อ๋ออันนี้เดิน เดินไม่เห็นเป็นไร เออ ไอควันตรงนี้ไม่เป็น แต่ไอควันตรงอีกตรงนึงเป็น เออ เนี่ยไง เนี่ยไง โอ้โห โดนเป็นชุด จี๊ด อ๋อ ต้องปิดวาล์วตรงนี้ก่อน มันเป็นไอร้อน นอนขวางทางไง เข้าประตูไม่ได้ จืด อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย ทำไมถีบไม่เป็นไรวะ ไอ้มี่นี่ ไอ้หมอนี่ เอา เอ้ย เออ โอ้โห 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 ไอ้หมอนี่ เอา ถีบไม่เป็นไรเว้ย อ๋อ มา โอ้โห ศพเยอะไม่แพ้กันครับ โอเคครับ ลงมาห้องนี้ละ โอเค ได้ปืนแล้วครับทุกคน เออ อย่างนี้หน่อย ค่อยหน้าแบบ อันนี้เหมือนปืนใหม่ว่ะ ปืนใหม่อะเนี่ย ไปทางนี้แล้วกัน ทางควันเยอะ เฮ้ย ปืนใหม่ จิ้วจิ้วกว่าเดิม มีกระสุนด้วยครับ มาโคตรพร้อมบวก เอ้ย เรียบร้อย อย่าบอกว่าควันพิษอีก อู้ มาอีก เอ้า นี่ยิงซ้ำเลยหนึ่งนัด เสียงมัน เสียงโคตรชัด แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน เข้าไม่ได้ เอฟ เตรียมปืนไว้รอเลยบอกเลย ไม่มี อ๋อนี่ห้องวาว เงียบ เงียบ โอเค แก๊ส โดนปิดหมดละ เข้าไม่ได้สักห้อง นี่นี่กระสุนเยอะสองร้อยกว่าเอาดิ บอกเลยเจอปุ๊บเนี่ยยิงเละอะ <laughs> โอ้ อะไรวะติดบั๊กเหรอ มา โอ้โหกระเด็นกระเด็น รัวจนกระเด็น ห้องนี้ไฟติดแล้ว เฮ้ยเอ้ย เออโอ้เต็มกลางหลังเลย มามาออกมา มามา มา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 เอามามา เฮ้ยมันด้วยยิงรัวดิ หมดยัง โอเคครับพวกนี้น่าจะตายสนิท อ๋อมันเป็น สตอร์มทรูปเปอร์ เหมือนเรานี่หว่า เนี่ยนี่ยังหัวสั่นดิกดิกดินี่ยิงซ้ำหลับซะ ไม่หลับ สงสัยกระตุก เส้นกระตุก โอ้พี่อะไรครับพี่ ร้อย มายืนจังก้าอะไรนี่ อันนี้ห้องควบคุมเหรอ อ๋อนี่ไงเปิดได้แล้ว จึ๊บ ฮะ เดี๋ยวบอกว่าจบละ โอเค ห้องไหนวะเนี่ย โอ้โหห้องรวมดารา ใจเย็นพี่ใจเย็นเก็บรอแล้วล่ะ โอ้โหห้องรวมครับ โอ้โหมามามาเลยมาเลยหมดแล้ว เก็บรอรอ เก็บรอรอ เก็บรอรอผีมาแล้วหนีแล้วอ้า มาเดี๋ยวตัวสุดท้ายมั้งเนี่ย มา เอ้ย เอาจะถีบเขาทำไมวะ หมดแล้วยัง ไม่เน้นเดี๋ยวผมเก็บกระสุนก่อน โอ้โห ยิงมันอยู่นะปืนนี้ แต่ว่าไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่ แล้วไงต่อ เอา เสร็จแล้วเหรอ ได้ไปไหนวะเนี่ย โอเค เก็บเรียบ อย่าบอกว่าเจอบอสนะ เอเกมครั้งก่อนก็เจอดาร์ธเวเดอร์นะครับ แล้วเราก็ตาย เอ้ย ผีมาข้างหลังอีก อย่าบอกว่าโดนกิน เอา สุดท้ายก็ตายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะรอดครับ เหมือนเข้ามาเปิดไฟให้ให้ให้พวกซอมบี้
My radio is damaged further.
แล้วเราก็ตาย
I don't know if we will be able to communicate much longer. I'm a wreck. Can you hear me? I can't detect your vital signs anymore. I repeat, are you there? Don't leave me alone here. I'm dying. Are you still there?
โอเคครับ สรุปแล้วติดต่อสื่อสารไม่ได้ครับ เราก็คือตายครับ โอเคทุกคนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เกมก็คือตัดจบดื้อๆครับ แล้วก็วนมาเป็นฉากแรกเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วไว้เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไปก่อนเด้อ